อ่ะเรามาต่อกันจาก อี พี ที่แล้ว อี พี หนึ่งนะครับเพื่อนๆหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำก็อย่างที่แอดมินบอกนะครับต่อไปนะครับถ้าจีนนะครับบุกเข้ามาที่สปปลาวนะครับทั้งขนคนทั้งขนทรัพยากรมานะครับต่อไปเป็นปัญหาแน่นอนครับและจะเล่าจากประสบการณ์นะครับที่เคยมีผ่านร้อนผ่านหนาวในประเทศไทยมานะครับในอดีตนะครับให้ชาวสปปลาวฟังนะครับว่าต่อไปนะครับพวกคุณนะครับก็จะติดบ่อนกันงอมแงมนะครับจะติดการพนันนะครับและต่อไปก็จะขายที่ขายนาครับพวกคนจีนก็จะฮุบที่ด้วยการทำบ่อนทำอะไรให้พวกคุณเล่นเนี่ยแหละครับถึงแม้ว่ารัฐบาลคุณจะประกาศว่าไม่เอาอย่างนั้นอย่างนี้ต่อไปก็จะมีการแทรกแซงนะครับพวกคุณก็จะต้องไปเล่นบ่อนเล็กบ่อนรองนะครับเพราะว่าพวกนี้เรื่องพวกนี้ทั้งทั้งหมดนะครับ มันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วครับมันเคยโดนมาก่อนครับคนในไทยในอดีตนะครับขายที่ขายนานะครับติดการพนันกันงอมแงมเลยครับเพื่อนๆจนรัฐบาลไทยนะครับต้องหาวิธีปราบปรามนะครับไอ้พวกอ้างยี่ซ่องโจรนะครับที่สร้างบ่อนเล็กบ่อนน้อยนะครับเพื่อนๆดูง่ายครับผู้หญิงก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับผู้หญิงต่างจังหวัดต่างจังหวัดนี่สมัยก่อนซื่อๆครับงานไม่ค่อยมีทำเยอะนะครับถูกหลอกมาขายตัวเต็มไม่หมดครับมีปัญหาสร้างปัญหามากมายนะครับ เยอะแยะครับเราต้องเจอแน่นอนครับแต่ว่าประเทศไทยโชคดีว่าประชากรมันเยอะนะครับเพราะว่าสมัยในหลวงรัชกาลที่ห้าท่านนะประกาศนโยบายให้ประชาชนมีลูกมากเราเลยมีประชากรมากนะครับแต่ลาวเขาไม่ครับฝรั่งเศสโกดหัวเขาไว้ครับไม่ได้เขาควบคุมไว้ครับเขาไม่ได้ให้มีประชากรมากนะครับดังนั้นนะครับถ้าจีนลงมารอบนี้นะครับแอดมินให้ไม่เกิน สามสี่ ปีนั่นแหละครับจีนเขาก็กลืนหมดกลืนชาติหมดแล้วนะครับต่อไปก็จะมีลูกหลานสองสัญชาติครับก็คือลาวจีนนะครับคนลาวนะครับต่อไปก็ไม่มีปากไม่มีเสียงครับต่อไปก็ฆ่าตัวตายผูกคอตายครับเพราะรับสภาพไม่ได้ครับว่าครอบครัวตัวเองนะครับแหมต้องมีคนจงคนจีนมาทำเรื่องเลวระยำตำบอนนะครับก็เพราะเป็นเพราะรัฐบาลนี้แหละครับกับไอ้คนที่สนับสนุนรัฐบาลนี้นะครับบอกเลยนะครับเลวมากนะครับเลวทรามมากนะครับคิดล้างโคตรประเทศลาวเลยนะครับไม่ให้มีลาวอยู่ในแผ่นดินแล้วนะครับเป็นเรื่องจริงเป็นไปได้แน่นอนครับตอนแรกก็ไปเอาแกวมาตอนนี้เอาจีนลงมาคือจีนเนี่ยหนักกว่าเวียดนามเยอะครับมันคนละเรื่องกันเลยครับเพราะว่าประชากรมันขาดครับอย่างเวียดนามเนี่ยยังดึงไทยเข้าไปผสมปนเปให้เป็นเชื้อสายลาวในความคิดของพวกคุณได้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดจีนมารอบนี้ไม่ได้หรอกครับบอกตรงเลยครับแล้วถามว่าประเทศไทยจะอยู่ยังไงเราก็อยู่ได้ครับเพราะเราฉลาดในการอยู่นะครับเรารู้ครับว่าเราควรทำยังไงนะครับและจีนก็ไม่อยากมีปัญหากับไทยไทยก็ไม่อยากมีปัญหากับจีนครับอยากจีนอยากได้อะไรก็เอาไปเถอะครับและสุดท้ายนะครับถ้ารบกันจริงๆนะครับจีนก็ไม่มีสิทธิ์ยึดทั้งลาวและกัมพูชานะครับสองประเทศนี้จะต้องถูกแบ่งผลประโยชน์ให้เป็นไทยกับเวียดนามเท่านั้นนะครับและทั่วโลกแน่นอนเขาก็ไม่ยอมหรอกครับเพราะเขาไม่ต้องการให้จีนขยายอิทธิพลมากเกินไปกว่าที่มันเป็นอยู่แล้วนะครับบอกตรงนะครับอันนี้แน่นอนครับเขาสู้กันแหลกลานะครับแล้วจีนก็จะเกิดหายนะนะครับแล้วก็ต้องล้าหลังกลับไปเริ่มต้นใหม่จีนเขาก็รู้ข้อนี้ดีครับเขาไม่ยอมทำสงครามหรอกครับเต็มที่เขาก็มาตั้งฐานทัพครับถ้าเกิดจะเอาประเทศจริงๆเขาก็ไม่ใช้ชื่อภายใต้ธงจีนหรอกครับเขาก็ตั้งเป็นลาวกับเป็นกัมพูชานะครับแต่อาจจะเปลี่ยนเป็นว่าจีนน้อยครับจีนสาขาหนึ่งหรือจีนสาขาสองอะไรก็ว่ากันไปครับเขาก็กอบโกยทรัพยากรอย่างเดียวครับกับประเทศเขาครับไปเลี้ยงดูประชากรของเขานะครับเพราะการทำแบบนี้นะครับประเทศอื่นก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเพราะว่า ถือว่ามันไม่ใช่การยึดที่ชัดเจนนะครับแต่จริงๆก็คือประชากรชาวจีนทั้งหมดก็รวมควบรวมทั้งคนกัมพูชาแล้วก็คนลาวไปเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆสิ้นชาติง่ายๆครับเพราะความโง่ของผู้นำรัฐบาลนะครับไม่เห็นต้องยากอะไรเลยนะครับและไอ้ที่ผู้บริหารลาวนะครับที่มากล่าวหาประเทศไทยว่าเอาดินแดนอีสานไปนะครับไอ้นี่ก็ไม่มีวุฒิภาวะเป็นผู้นำเห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆเพราะว่าทำไมรู้ครับพอพูดขึ้นมานะครับจะมาบอกว่าเอ้ยไม่เคยพูดอย่างนั้นอย่างนี้ว่าไม่ต้องการรับนักท่องเที่ยวไทยมันไม่ทันแล้วครับมันสายไปแล้วครับเขาเกลียดไปแล้วครับเขาไม่ไปเที่ยวครับพอคนไทยไม่ไปสนับสนุนรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆต่อไปก็ไม่มีเงินใช้หนี้ครับไอ้ประจุตัวนี้นะครับมันจะเร่งครับเหมือนเป็นเชื้อไฟชั้นดีครับเร่งให้ลาวเนี่ยนะครับตกอยู่ใต้อำนาจจีนอย่างเร็วขึ้นนะครับต่อไปนะครับจีนก็จะยื่นขอเสนอครับเอาอันนั้นมั่งเอารถไฟมั่งเอาอะไรบ้างครับที่สามารถเป็นทรัพยากรเอาทองคำบ้างเอาอะไรบ้างคือมีอะไรในประเทศก็เอาหมดนะครับไม่ทรงไม่สักเพราะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับประเทศไหนก็ช่างนะครับเขาทำกลยุทธ์หรือทำศึกนะครับหรือเขาดูดูแลการบริหารของประเทศนะครับเขาจะยึดผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นหลักนะครับคนจีนนะเขาไม่ได้สอนให้คนโง่นะครับแล้วก็รัฐบาลลาวเขาไม่ได้สอนให้คนลาวฉลาดนะครับนี่แหละครับคือการได้เปรียบของคนจีนนะครับและรัฐบาลจีนนะครับสังเกตได้ง่ายๆครับดูจากการอะไรหลายๆอย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยตามความคิดแอดมินนะคนลาวเขาไม่ใช่คนโง่นะครับแต่เขาถูกปลูกฝังมาอย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ไม่ลึกเท่ากับคนไทยนะครับที่ถูกปลูกฝังให้สอนมาให้เรียนให้รู้จักคิดให้รู้จักแยกแยะเรื่องดีชั่วเลวทรามนะครับว่าสิ่งนี้เป็นของเราไหมเราไม่ควรไปกล่าวหาใครเราไม่ควรไปตำหนิเราไม่ควรไปโทษใครเราต้องดูด้วยแล้วก็เกิดเขาตำหนิมาเนี่ยเราจะต้องพัฒนายังไงเราจะต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงให้มันดีขึ้นให้มันเจริญขึ้นไม่ใช่ครับเขาพอใจกันอยู่แค่นั้นครับคนลาวส่วนใหญ่นะครับไม่คิดต่อสู้เพื่อลูกหลานนะครับแม้แต่คนลาวนะครับที่อยู่นอกประเทศที่อพยพมาในสมัยเมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับเขาก็รู้สึกท้อแท้และเบื่อหน่ายกับรัฐบาลของสปปลาวนะครับเพราะเขาว่ายน้ำข้ามน้ำจากแม่น้ำโขงมานะครับข้ามมาขึ้นที่หนองคายนะครับเมื่อก่อนนะครับมันจะมีศูนย์อพยพพักพิงอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ส่งไปประเทศที่สามนะครับเขาตายกันกลางแม่น้ำนะครับแม่น้ำโขงเนี่ยเขาตายเขาโดนยิงครับคนลาวก็ยิงคนลาวนี่แหละครับเป็นคนลาวผสมเวียดนามครับมายิงคนลาวที่ผสมเชื้อสายไทยเชื้อสายสยามนะครับนี่แหละครับคือสาเหตุครับถ้าทุกวันนี้คนลาวนะครับยังไม่รู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงใดๆนะครับต่อไปมันจะไม่มีโอกาสแล้วครับต่อไปพวกคุณก็อาจจะถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานที่หนักที่สุดนะครับและแอดก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับในกัมพูชานะครับเนื่องจากมีความรู้สึกที่ช้าเกินไปครับไม่รีบต่อต้านก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับและคุณไม่สู้วันนี้นะครับพอจีนลงมาเต็มรูปแบบนะครับจีนมีกองกำลังที่แข็งแกร่งครับคุณจะหมดโอกาสสู้อีกเลยนะครับคุณจะไม่สามารถสู้รัฐบาลใหม่ของสปปลาวได้นะครับที่ไม่ได้นำโดยคนกลุ่มปัจจุบันนี้นะครับต่อไปคนกลุ่มปัจจุบันนี้ก็จะไม่มีอำนาจหรอกครับก็เป็นแค่หุ่นเชิดธรรมดานะครับหรืออาจจะหมดไปเลยนะครับอาจจะโดนล้างไปด้วยนะครับเพราะด้วยความโง่กันดารและก็ดากดานนะครับความความคิดของผู้นำประเทศกันดารพวกนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆลาวนะครับบอกเลยนะครับคุณจะสู้หรือไม่สู้คุณก็ต้องอพยพข้ามมาฝั่งไทยอยู่ดีนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ คุณก็สร้างแต่ภาระมาให้ประเทศไทยครับ ต่อไปก็ต้องอพยพมาอีกครับ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องมีปัญหาแน่นอนครับ คนลาวพอเห็นคนจีนมากๆ ก็ต้องโมโหครับ ไม่ยอมครับ ก็ต้องพอเวลาความรู้สึกมันช้านะครับ จะคิดทำการอะไรมันช้ามันเสียหายหมดครับ พอถึงเวลาเขาฆ่าเขายิงทิ้งเขาตามล่านะครับ ก็ไม่พ้นประเทศไทยครับเพื่อนๆบอกเลยครับ คนลาวไม่ไปประเทศไหนครับบอกได้เลยไม่ไปเวียดนามแน่นอนครับแม้แต่คนลาวที่มีเชื้อสายเวียดนามก็ไม่ไปเวียดนามครับต้องมาไทยครับเพราะเขารู้ว่ามาเมืองไทยแล้วรอดครับและมีโอกาสกินดีอยู่ดีกว่า มีโอกาสมากมายนะครับแต่มันต้องก่อการตอนนี้ครับมารอช้าเสียเวลามันไม่ใช่อะครับประเทศไทยไม่ได้อะไรด้วยแล้วต้องมาแบกรับต้องมาเลี้ยงพวกคุณประชากรที่โง่เง่าต้องมานั่งปรับความรู้ต้องมานั่งปรับทัศนคติ คนไทยเขาก็เบื่อหน่ายนะครับและถ้าเขาเบื่อหน่ายแล้วเขาไม่เอาเขาผลักดันนะคุณตายกลางแม่น้ำโขงเลยนะครับอนาถเลยนะครับบอกเลยนะครับคิดแล้วคิดอีกคิดดีๆครับและถ้าคนลาวเข้ามาฟังนะครับคุณก็เอาไปบอกเพื่อนๆของพวกคุณนะครับที่สนับสนุนน่ะสนับสนุนภาครัฐบาลลาวนะครับว่าจะเลือกอยู่แบบไหนครับเพราะยังไงคุณก็อยู่ไม่ได้รับประกันครับคนจีนเขาไม่เอาหรอกครับต่อไปคนลาวก็ติดการพนันครับผู้หญิงก็กลายเป็นโสเภณีครับสร้างปัญหาความวุ่นวายครับยังไงก็มีปัญหาครับเพื่อนๆบอกได้เลยนะครับแล้วก็รับประกันเลยนะครับถ้าคุณไม่รีบก่อการตอนนี้นะครับจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะครับย้ำเลยนะครับอยู่ที่พวกคุณนะครับจะเลือกเป็นลาว หรือจะเลือกเป็นไทยครับอยู่ที่พวกคุณอยู่ในมือทุกอย่างอยู่ในมือพวกคุณหมดนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับแอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี สาม ครับกินละไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละซองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอเพลงที่กูแต่งเนี่ย